รอบนี้พาตะลุยกินร้านเด็ดหาที่จอดยากด้วยรถซิตี้บัสได้คำเดียวว่าหายห่วงเรื่องโดนล็อกล้อเพราะพี่ตำรวจไม่ได้เงินเราแน่นอน
บอก
ปัญหาอย่างหนึ่งที่เฮียเป้าเจอบ่อยคือร้านอร่อยแต่หาที่จอดยาก วันนี้คือรวมมาให้ขอเริ่มที่ร้านแรกกับก๋วยเตี๋ยวเฮียบุ้งบอกว่าตำนานอยู่นะร้านนี้เพราะเปิดมาตั้งแต่ปี
ต้อง
1986 ลองนับดูว่ากี่ปีแล้ว ในร้านก็จะเป็นเมนู
ใน
basic อย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่น้ำซุปคือเป็นซุปที่กลมกล่อมพอดีเลยทุกคนเราปรุงเพิ่มนิดเติมถั่วนิดหน่อยเป็นอันปิดจบของมื้อแรกไปเลยและไปต่อกับร้านที่
แค่ และ
2 กับ New MO เพราะเป็นร้านอาหารเช้าที่แนะนำว่ายังไงก็ต้องมาเรามันคนสวยหมายถึงตื่นสวยเลยได้กินแค่นี้เซตอาหารเช้าที่มีทั้งขนมปังยวนน้ำส้มน้ำเก๊กฮวยและไข่กระทะแค่นี้รองท้องนิดหน่อยก็ไปต่อกับอีกตำนานร้านเกี๊ยวกับร้านบะหมี่เกี๊ยวหยกจัมโบ้ที่อยู่ไม่ไกลจากร้านเมื่อกี้คือเดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอพี่แกลวกเกี๊ยวใหญ่บึ้มๆแบบสะบัดนี้เลยสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวและเกี๊ยวล้วนบอกได้คำเดียวว่าแน่นมากคือหมูเป็นหมูแบบเน้นๆเลยทุกคน
แต่ กับ กิน กับ อี วัน
แต่ว่าไปต้องบอกว่าขอนแก่นของกินก็เยอะดีหน่อยนั่งรถตากแอร์ฟินๆไปหากิน
จัด
อย่างอีกร้านที่เดินผ่านตอนไหนเป็นอันต้องจอดกับร้านคอหมูย่างอันนี้ก็สร้างมีมในตำนานมาแล้วที่อยู่หน้าธนาคารอิสลาม
กิน ร้าน
คือพ่อแกก็จะย่างกันสดๆให้เราเห็นความฉ่ำความฟินกันตรงนั้นเลยแอบบอกว่าเดินข้ามถนนมาตรงข้ามกันก็จะเจอร้านชายเล็กบัวลอยเป็นอีกร้านที่มีใครหลายคนบอกว่ายังไงก็ต้องมากินให้ได้รสชาติจะมีความหวานมันกำลังพอดีบัวลอยจะมีความหนึบหนับเคี้ยวเพลินกันสุดๆขอปิดจบวันนี้ที่ร้านหวานๆที่มีทั้งไอติมกะทิไข่แข็งเมนูกะเพราไข่ดาวเป็ดที่ถูกต้องส่วนของรสชาติไม่ต้องพูดถึงคือเข้มข้นเผ็ดจัดจ้านแซ่บมากขอบอกเลยบอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้เอารถมาเองนะคะชาวแก๊งเฮียเป้ามากับซิตี้บัสสายสีฟ้านั่งตากแอร์เย็นๆมาหาล้อกินไม่ต้องกลัวโดนล็อกล้อเพื่อนๆขอนแก่นเคยนั่งไปกินที่ไหนบ้างคอมเมนต์กันหน่อย
แต่ ถือ รส ตัว และ และ ใน และ เพราะ และ